ครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายงามของพ่อเราเด้อครับเด้อ นะครับผม ตัวนี้ครับเป็นลูกเจ้า 500,000 ครับผม สูง 138 เด้อครับเด้อ เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับ นี่ครับผม หน้าตาดีครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ แข้งขาดีครับผม เอิกบักพร้าวใหญ่ นี่นะครับผม ตัวปลาคอ คอปลาเข็งนะครับเด้อ ลูกเจ้า 500,000 ครับผม เบิ้งบั้นท้ายครับผม ขวัญดีครับ ขวัญหาบเงินหาบทอง เบิ้งบั้นท้ายครับผม แข้งขาดีเด้อครับเด้อ กินหญ้าเก่งเลี้ยงง่าย เบิ้งขวัญทับดอกไม้ครับผม บัดนี้ นี่ครับผม ขวัญทับดอกไม้ครับผม มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะครับเนาะ ควายตัวนี้ฮู้ฮู้ครับผม ชื่อว่าน้องน้ำตาลนะครับเด้อ น้องน้ำตาลครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก่างสอบถามได้เด้อครับเด้อ ครับผม ตัวนี้ก็ติดต่อบ่าวโจได้คือเก่าแหละครับผม พ่อเราฝากขายเด้อครับเด้อ 0885488381 ครับผม ชื่อว่าน้องน้ำตาลครับ เป็นลูกเจ้า 500,000 0885488381 นะครับเด้อ กิ้งก่างสอบถามได้ครับผม ควายตัวนี้เป็นควายแม่สาวครับผม อายุบ่ทันฮอด 3 ปีเด้อครับเด้อ ฟันน้ำนมยังอยู่อยู่ครับ นี่ครับผม กิ้งก่างจังใดก็สนใจสอบถามบ่าวโจได้ พ่อเราฝากขายเด้อครับเด้อ ครับผม ปล่อยย่างดีๆ นี่แหละครับผม ตัวใหญ่บั้นท้ายใหญ่ บ่มีตำหนิเด้อครับ ควายตัวนี้ ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ เล็บดีเด้อครับเด้อ เล็บดี เล็บหน้า เล็บหลัง ดี สวยงาม คอใหญ่ คอตันครับผม ตัวนี้เพิ่นสิเปิดไว้ราคาอยู่ที่ 88,000 นะครับเด้อ ราคา 88,000 จังใดก็กิ้งก่างโทรสอบถามบ่าวโจได้ครับผม เดี๋ยวจังใดพ่อผมบ่าวโจสิประสานพ่อเราให้นะครับเด้อ ข้าสั้นก็เท่านี้แหละครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิได้หาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ